สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่ง ไม้ ประดู่แดงนะครับ3สาย เป็นทรงโบราณคลาสสิกนะครับ โตล่าสุดนะครับ สำหรับไม้ชุดนี้นะครับ ออกแดงธรรมชาติสวยงามเลยนะครับ ข้างหลังนะครับเป็นลายคล้ายงูเหลือมนะครับ หายากนะครับไม้ ลายแบบนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ด้านข้างนะครับ หัวยักษ์นะครับสไตล์กิบสันคือเก่านะครับ มีกับพี่ติดนะครับ มีกับพี่ติด ด้านหัวนะครับ ลูกบิดหลอกผมก็เลือก ที่มีกระพี้มารองรับกันนะครับให้มันเข้ากันนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เล่นได้ทั้ง2ระบบนะครับ ทั้งโป่งและไฟฟ้านะครับ เสียงโป่งมาลดลงนะครับเสียงไฟฟ้าก็ เสียงแน่นดีนะครับ เล่นงานแฮได้เลยนะครับ ตัวเดียวจบนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบสไตล์นี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ สำหรับ แป้น fingerboard นะครับยองนะครับเป็นไม้พยุง7สีนะครับ ไม้พยุง7สีนะครับ สวยงามนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ ผมจะเล่นเป็นภาคไฟฟ้ากันแล้วกันนะครับ เสียงโป่งไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับ มาฟังกันเลยครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับ พิณโป่งไฟฟ้าไม้ประดู่ตัวล่าสุดนะครับ ก่อนส่งนะครับ ผมกะมาให้เบิ่งสเปคไปนำกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ให้ทักเข้ามาทาง Messenger นะครับ เป็นทาง Facebook นะครับ เพราะว่าทางไลน์ผมบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าผมจะบ่เข้าไปอ่านนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานะครับ ผมจะเบิ่งรวดเดียวนะครับ คือหลังเลิกงานนะครับ หลังเลิกงานนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันอาจจะบ่ได้ตอบนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาในการเฮ็ดพิณนะครับ เพราะว่า ผมเฮ็ดคนเดียวนะครับ ถ้าไปเบิ่งโทรศัพท์งานมันก็สิช้าลงนะครับ สวยงามนะครับ ตัวล่าสุดนะครับ โป่งไฟฟ้าไม้ประดู่แดงนะครับไร้ตำหนิแตกร้าว ครับ ข้างหลังเป็นลายงูเหลือมนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็แห่งดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบส่ำนี้ครับสวัสดีครับ